ปลอดภัยค่ะป้าพิษเขามีรั้ว มีรั้วแบบว่ากั้นหมดเลย คนนอกเข้าไม่ได้ มีแต่คนที่พักอยู่ เวลาแพนเข้าห้องมันก็จะล็อกก่อนสองชั้นเลย ยิ่งถ้าปกติแบบว่าเข้ามาที่พักแล้วแบบไม่มีคนรู้จักกับไม่มีแบบเพื่อนเพื่อนเพื่อนเซลล์มาอย่างเงี้ย แพนก็คือจะไม่ออกจากห้องเลย ซื้อข้าวแล้วก็เข้าห้องไม่ออกไปแล้ว แต่ถ้าถ้าช่วงที่แบบว่ามีเพื่อนมีอะไรมาอย่างเงี้ยก็ค่อยออกไปซื้อแล้วก็มานั่งกินกับเขา ถ้ามาคนเดียวคือจะไม่ออกไปไหนเลย เข้าห้องแล้วก็ล็อกก่อนไม่ออกจากห้องแล้ว เพราะว่า เราก็ไม่รู้เนาะว่าคนที่แบบเขาจ้องเราอะ เขาอาจจะเห็นเรามาเป็นผู้หญิงคนเดียวอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยไม่เลือกที่จะไม่ออก ใช่ค่ะคุณยายวันนี้อยู่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น อีกประมาณสามสี่วันก็จะไปที่ สารคามวันหนึ่ง แล้วก็จากสารคามแล้วก็ย้อนลงไปที่ร้อยเอ็ดอีก อ้อมโลกไป ไปที่น้ำพองไหมไทยเข้ามาด้วยนะหิวเลย <laughs> แล้วคุณยายคุณยายก็ไปเอาข้าวเหนียวมากินพร้อมดิ ดูหนูกินไปแล้วคุณยายก็กินไปด้วยไง อร่อยอยู่นะเผ็ดด้วยอร่อยด้วย บอกอยู่ว่าจริงๆอยากทำช่องกินมากกว่า <laughs> อะไรยังไม่สุกข้าวเหนียวหรืออะไรยังไม่สุก ข้าวเหนียวเหรอ ใช่ค่ะป้าพีชถามว่ามันก็เหนื่อยมันก็เสี่ยงแต่ว่ามันก็มันก็สนุกค่ะ มันก็คุ้มอะเราทำงานไปด้วยแล้วก็ได้ไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ที่เราไม่เคยไป นี่เดือนหน้าต้องไปสระแก้วค่ะ นัดกับเดอะแก๊งไว้แล้วว่าเดี๋ยวไปเที่ยวไปเที่ยวที่บนเขากันที่สระแก้วอะ เพราะแพนไปทำงานก็ยังไม่เคยไปเที่ยวเลยส่วนมากก็จะแบบ ไปแค่แบบ ที่ร้านลูกค้าแล้วก็กลับที่พัก ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนนี่มีพี่ๆเขาพาไปเที่ยวก็ได้ไปตรงนู้นตรงนี้ <laughs> อ๋ออยู่ในครัวใช่ไหม <laughs> คุณยายไม่ได้นะ คุณยายก็ฟังสิไม่ต้องดู เดี๋ยวกระทะไหม้ไม่เท่าไหร่ไฟไหม้ครัวแย่เลยนะ ห่วงแต่ดู เสียดายวันนั้นไม่ได้ไปหาป้าพิษ <laughs> ยายภูเขาก็กินเยอะนะคะป้าพิษถ้าเกิดเวลาแพนอยู่อ่ะเขากินเยอะอยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่ค่อยอยู่เขาก็ไม่ค่อยกินหรอก ไม่มีคนทำกับข้าวให้กินไง ถ้าแพนอยู่ก็จะแบบแพนกับแฟนก็จะทำนู่นทำนี่ให้กินเงี้ย น่าจะอ้วนอยู่ ถ้าแพนน่ะเป็นคนชอบกินส้มตำไงส่วนมากอะช่องที่เขาลงกันก็กินส้มตำซ้ำๆทุกวันทุกวันน่ะ เออมันจริงมันน่าทำนะไอช่องกินน่ะ ถ้าดังๆหน่อยก็ก็ก็จะมีคนส่งของกินมาให้ไงแล้วก็รีวิวให้เขา เพราะพี่ต้องออกกำลังกายด้วยเยอะๆอย่าอย่าพูดสงสัยไป ทอดหมูอยู่แน่เลย เดี๋ยวหันมาคอมเมนต์กลับไปกระทะไหม้อีก